สวัสดีครับคลิปนี้ก็พบกับการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดในปีเถาะนะครับดวง สิบห้า วันนะครับตั้งแต่ที่ท่านเข้ามาชมคลิปนี้นะครับซึ่งงานจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับซึ่งเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับซึ่งเป็นพลังงานของ ผู้ที่เป็นปีเถาะที่เข้ามารับชมรับฟังเท่านั้นนะครับในเรื่องการสถานการณ์การงานการเงิน นะครับแล้วก็สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในช่วง สิบห้า วันนะครับ ไม่ว่าท่านจะเข้ามาชมในวันใดเวลาใดก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นเดือนไหนปีไหนก็ตามนะครับก็เป็นพลัง บวกบวกให้กับผู้ที่เกิดในปีเถาะนะครับเป็นช่วงพลังดวง สิบห้า วันนะครับ ก็ ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับซึ่งเป็นดวงกว้างๆก็ให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับก็ขอให้เกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนานะครับนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขอย่างมั่นคงให้กับผู้ที่เกิดปีเถาะทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับใน สิบห้า วันนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปในช่วง สิบห้า วันนี้นะครับจากปีเถาะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับว่าพลังดวงของท่าน ในเรื่องการงานการเงินนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์ โดยคร่าวๆนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจะสื่อพลังดวงให้พอได้รู้แนวทางในลักษณะใดนะครับในช่วง สิบห้า วันดังกล่าวนี้นะครับก็ไพ่ไปแรกตัวตนบ่งบอกถึงสภาวะต่างๆในช่วง สิบห้า วัน ต่อจากนี้นะครับของผู้ที่เกิดในปีเถาะนะครับ ไพ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะครับ The Hierophant นะครับก็บ่งบอกถึงสภาวะของการได้รับการคุ้มครองได้รับการส่งเสริมในทิศทางที่ดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากสิ่งที่มีพลังเหนือธรรมชาตินะครับที่เป็นพลังมงคลที่ดีๆนะครับที่เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนให้กับชาวปีเถาะได้รับความสำเร็จความเจริญเติบโตรุ่งเรืองต่อไปนะครับสิวาและก็ความรู้ความสามารถของท่านจะเป็นพลังในการที่จะบริหารจัดการให้สู่ความจะสำเร็จรุ่งเรืองเติบโตได้ในทางที่ดีนะครับ พลังของ ความรู้ดั้งเดิมภูมิความรู้ดั้งเดิมนะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การดูแลส่งเสริมให้ท่านไปสู่ความสำเร็จสมหวังอย่างคู่ควรในการที่จะได้เป็นได้รับนะครับก็แปดเหรียญนะครับการงานที่มีความเติบโตมีความขยันมีความใส่ใจพิจารณาอย่างรอบคอบเพิ่มคุณภาพประสิทธิภาพอะไรก็ตามนะครับก็ทำให้ท่านได้รับผลตอบแทนตอบรับในทิศทางที่ดีในความสำเร็จที่จะก่อโกยผลประโยชน์เข้ามานั่นเองนะครับก็เรียกว่าช่วงวัน สิบห้า วันนี้นะครับท่านขยันทุ่มเทพัฒนาในเรื่องของคุณภาพอะไรบ้างนะครับก็ส่งผลให้ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับขึ้นมาในเรือนของกระดุมพระแปดเหรียญนะครับก็บ่งบอกถึงความสำเร็จที่จะกอบโกยผลประโยชน์ผลตอบแทนที่ดีกว่าที่ผ่านๆมานะครับและก็สังคมก็เข้ามาเติมเต็มนะครับเดอะสตาร์นะครับก็บ่งบอกให้ชาวปีเถาะได้รับโอกาสดีๆนะครับถ้าก่อนหน้านี้ขาดการสนับสนุนไปบ้างจากทางสังคมนะครับก็จะได้รับการเติมเต็มในทิศทางที่ดีนะครับเปิดโอกาสเปิดประตูแห่งความรุ่งเรืองเข้ามาให้กับ ชาวปีเถาะนะครับที่จะมาเติมเต็มความสมดุลนะครับที่มีความมั่นคงอยู่แล้วก็มีการเติบโตเป็นประกายรัศมีได้รับมีชื่อเสียงเกียรติยศอะไรมากยิ่งขึ้นได้รับการส่งเสริมสนับสนุนมากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้เปล่งประกายความสำเร็จเข้ามาในทิศทางที่รุ่งเรืองนะครับแล้วก็สามไม้เท้า พลังเข้ามาสนับสนุนจากคนในครัวเรือนก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรก็ตามนะครับที่มีพลังในการที่จะให้คำปรึกษาในทิศทางที่ดีนะครับที่สร้างโอกาสให้ท่านนั้นได้มีทักษะมีไอเดียที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นในการที่จะสร้างความเจริญเติบโตรุ่งเรืองรุกคืบหน้านะครับข้ามแดนข้าม ไปสู่ต่างประเทศในทิศทางที่ดีในความรุ่งเรืองนะครับยกระดับความเติบโตนะครับเด็กถือเหรียญ ลูกน้องบริวารนะครับก็ให้ความร่วมมือในทิศทางที่ดีนะครับที่ผสมผสานกันด้วยมีคุณค่าระหว่างลูกน้องกับหัวหน้านายจ้างลูกจ้างนะครับที่มองเห็นถึงผลประโยชน์ร่วมกันนะครับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับเมื่อเจ้านายเติบโตลูกน้องก็ย่อมจะได้ผลตอบแทนในทิศทางที่ดีเช่นกันนะครับเมื่อลูกน้องร่วมแรงร่วมใจกันในทิศทางที่ดีก็ทำให้นายจ้างนั้นก็มีความเติบโตรุ่งเรืองนะครับก็ยกระดับความเติบโตก่อนหน้านี้ถ้าก็มีการวางแผนอะไรเอาไว้แล้วก็ไม่มีโอกาสในการที่จะรุกคืบหน้าเริ่มต้นอะไรต่างๆนะครับก็จะทำให้ท่านได้รับโอกาสช่วงดังกล่าวนี้นะครับในการที่จะนำโครงการนั้นมาเริ่มต้นนะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ก็มาช่วยเหลือเกื้อกูลในทิศทางที่ดีหกเหรียญนะครับถ้าว่าท่านมีอุปสรรคปัญหาอะไรเข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็ผู้ถ้าว่าเป็นปัญหาที่ยุ่งยากนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเข้ามาไกล่เกลี่ยมาช่วยเคลียร์ในปัญหาต่างๆให้ได้รับโอกาสดีๆนะครับเพราะไพ่บ่งบอกถึงการช่วยเหลือเกื้อกูลทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่จะเข้ามาอำนวยช่วยเหลือแนะนำให้คำปรึกษานะครับในทิศทางที่ดีให้คำแนะนำยื่นมือช่วยมาอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับทั้งไพ่ The Hierophant นะครับใบแรกแล้วก็หกเหรียญขึ้นมาการได้รับหลักสนับสนุนนะครับแล้วก็ไพ่เดทขึ้นมานะครับในสถานการณ์ของบางอย่างนะครับที่อาจจะมีการจบสิ้นลงไปในช่วงนี้ได้ด้วยนะครับสำหรับบางท่านชาวปีเถาะนะครับอาจจะเกี่ยวกับหุ้นส่วนก็ได้นะครับที่บางทีอาจจะมีสถานการณ์ของการเปลี่ยนหุ้นส่วนใหม่ได้ด้วยสำหรับบางท่านนะครับแต่ว่าที่ผ่านมานั้นหุ้นส่วนที่มีปัญหาต่างๆนะครับที่อาจจะเป็นไปในลักษณะที่ร่วมหุ้นลงทุนกันไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่อะไรก็ตามมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น นะครับที่จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงหรือบางทีการเปลี่ยนแปลงหุ้นส่วนในครั้งนี้นะครับก็มีโอกาสโยกย้ายในแหล่งทำมาหาเลี้ยงชีพประกอบสัมมาชีพธุรกิจที่ไปสู่ดินแดนต่างประเทศได้ด้วยนะครับที่บ่งบอกนะครับ Temperance ก็ออกมาย้ำนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเดินทางไปต่างถิ่นอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรเกิดขึ้นแล้วก็เป็นขึ้นมาในเรือนของถิ่นแดนไกลโพ้นนะครับในถิ่นแดนไกลนะครับก็จะมีการโยกย้ายในธุรกิจได้สำหรับบางท่านนะครับที่จะไปสู่เส้นทางของความเจริญเติบโตมากกว่าเดิมนะครับก็เป็นโอกาสดีๆแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงก็ตามแม้สภาวะของการเปลี่ยนแปลงนี้บางทีท่านอาจจะไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่นะครับในการโยกย้ายในการเปลี่ยนแปลงต่างๆแต่เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางให้ท่านนั้นเติบโตมากกว่าเดิมกว่าที่ผ่านมานะครับ Justice นะครับขึ้นมาในเรือนของ สุภานะครับที่จะบ่งบอกถึงคู่ควรเหมาะสมกับความสำเร็จเข้ามานะครับก็สร้างโอกาสของความเติบโตอาจจะมีการลงนามทำสัญญาอะไรกันใหม่อย่างที่กล่าวนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหุ้นส่วนที่ดีที่มั่นคงกว่าเดิมและอาจจะมีการโยกย้ายนะครับที่เปลี่ยนแปลงทำเลประกอบสัมมาอาชีพประกอบธุรกิจอะไรต่างๆเกิดขึ้นได้นะครับที่จะมีเข้ามากับการลงนามทำสัญญาครั้งใหม่อะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับที่จะเข้ามาเติมเต็มหรือบางท่านนะครับที่อาจจะมีสถานการณ์ของ การช่วงชิงนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวในช่วงสิบห้าวันนี้นะครับอาจจะมีการแข่งขันในเรื่องของการว่างานประมูลอะไรแต่จะเป็นโครงการใหญ่ๆนะครับที่จะมีเข้ามานะครับแล้วก็ท่านก็คว้าโอกาสได้ในทิศทางที่ดีนะครับไม่ได้รับสิทธิ์ในการดำเนินการโครงการนั้นแล้วก็มีการลงนามทำสัญญาอะไรกันเกิดขึ้นนะครับก็มีสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงอะไร The Tower ขึ้นมาด้วยนะครับในการที่จะบ่งบอกถึงการมีโชคมีลาภนะครับที่ไปสู่เส้นทางของการดึงดูดผลประโยชน์โชคลาภเข้ามามากมายนะครับแล้วก็เข้ามาแบบบางท่านก็คาดไม่ถึงนะครับว่าเป็นสถานการณ์ของได้รับโครงการอะไรต่างๆที่บางทีท่านก็ คิดว่า ไม่น่าจะเป็นไปได้กับการที่จะคว้าโอกาสกับโครงการสำคัญสำคัญที่มีเข้ามานะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับก็ทำให้บางทีท่านได้รับพลังซื้อช่วยเหลือเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็มาอุปถัมภ์ค้ำชูให้ท่านได้คว้าโอกาสนี้นะครับก็เริ่มต้นสู่เส้นทางของการรุ่งเรืองต่อไปนะครับเมื่อได้รับโอกาสแล้วก็มีการลงนามทำสัญญาอะไรกันนะครับลงนามใหม่กับโครงการใหม่ๆแล้วก็มีการโยกย้ายหรือบางท่านนะครับอาจจะมีเรียกว่างานเก่าในที่ที่หนึ่งรับเหมาเสร็จไปแล้วนะครับแล้วก็มีการ รับเหมาในที่ใหม่นะครับก็ย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนั่นเองนะครับเลิกแคมป์เก่าไปตั้งแคมป์ใหม่นะครับในที่ที่จะรุ่งเรืองโครงการใหญ่กว่าเดิมนะครับเพื่อก็เป็นโอกาสดีๆเป็นเส้นทางของชีวิตความสดใสนะครับ The Hermit ขึ้นมา ในเรือนของวินาศก็ตามนะครับแต่ท่านก็จะสร้างโอกาสของ ความแข็งแรงแข็งแกร่งได้ในทิศทางที่ดีนะครับด้วยภูมิความรู้ด้วยความสามารถของท่าน และก็ด้วยผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็เข้ามาอุปถัมภ์ส่งเสริมให้โชคชะตาวาสนาของท่านนั้นพบกับความสดใสแข็งแรงแข็งแกร่งในทิศทางที่ดีนะครับให้เจริญเติบโตรุ่งเรืองต่อไป อะไรที่จะมีการเริ่มต้นแต่ก่อนนั้นนี้ติดขัดนะครับก็จะได้โอกาสมา บางทีก็รอในเรื่องของหุ้นส่วนก็ได้สำหรับที่ผ่านมานะครับไม่มีโอกาสของการเริ่มต้นแล้วก็อาจจะมีจบสภาวะของการรอคอยหุ้นส่วนนั้นนะครับก็ได้รับการยื่นมือเข้ามานะครับมาลงหุ้นร่วมทุนกันได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็ทำลงนามทำสัญญาแล้วก็เปิดโครงการอะไรที่เตรียมแผนเอาไว้นะครับก็ทำให้ไปสู่เส้นทางของการเติบโตต่อไปในสร้างความสำเร็จความรุ่งเรืองที่จะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาในช่วง สิบห้า วันนี้นะครับในความสำเร็จก็ส่งผลให้การเงินนะครับที่เข้ามาเติมเต็ม ให้กับชาวปีเถาะนะครับกับความสำเร็จในโครงการต่างๆเงินตราต่างประเทศนะครับก็ถูกดึงดูดเข้ามาความมีคุณภาพในการผลิตในการให้บริการอะไรต่างๆนะครับที่มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะครับก็ส่งผลให้การเงินช่วงนี้หลั่งไหลเข้ามาเติมเต็ม ด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับบางทีบางเส้นทางนะครับที่เป็นเส้นทางทางเงินการเงินที่ท่านก็คาดไม่ถึงว่าจะได้รับผลประโยชน์มากมายนะครับเข้ามาเติมเต็มก็เข้ามาเหมือนกับเรียกว่าท่านก็ยังไม่ทันตั้งตัวในการที่จะรับในสถานการณ์เหล่านั้นนะครับก็เข้ามาเติมเต็มยกระดับทางการเงินของท่านให้มีความเติบโตแต่ก่อนนี้มีการขาดสมดุลไปบ้างทางการเงินนะครับเงินก็จะเข้ามาเติมเต็มให้ท่านนั้นมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่คู่ควรที่เหมาะสมนะครับหรือใครที่มีปัญหาทางการเงินก่อนหน้านี้นะครับก่อน สิบห้า วันนี้นะครับก็จะมีสภาวะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอาจจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแก้วิกฤตทางการเงินของท่านได้ด้วยเช่นกันนะครับหรือบางท่านอาจจะมีเส้นทางทางการเงิน นะครับที่เกี่ยวข้องกับทางกฎหมายหรือเกี่ยวข้องกับชีวิตของผู้อื่นได้ด้วยนะครับหรือบางทีไปไกล่เกลี่ยในเรื่องของความถูกต้องความยุติธรรมในสภาวะปัญหาต่างๆของผู้อื่นนะครับก็ได้รับผลตอบแทนเข้ามาในทิศทางที่ดีก็ทำให้ส่งผล สิบห้า วันนี้นะครับของผู้ที่เกิดในปีเถาะนะครับได้รับการเงินเข้ามาเติมเต็มบางทีก็ผลประโยชน์จากโครงการใหญ่ๆมากมายนะครับที่เข้ามาเติมเต็มก็ทำให้มีความสมดุลนะครับการเงินที่เข้ามาเงินตราต่างประเทศนะครับที่บ่งบอกถึงดึงดูดเข้ามานะครับทั้งไพ่เดททั้งไพ่ตัมเปอเรนนะครับที่ดึงดูดเข้ามาเติมเต็มให้ท่านนั้นสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ด้วยความเป็น เดอะสตาร์นะครับสังคมสนับสนุนส่งเสริมให้ทุกธุรกิจของท่านได้รับผลตอบรับในทิศทางที่ดีนะครับ ในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับของผู้ที่เป็น ชาวปีเถาะนะครับในช่วง สิบห้า วันนี้คนที่โสดนั้นก็มีทั้งในสภาวะของความเป็นโสดอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับที่อาจจะเป็นคนที่บางทีก็จิตใจไปใฝ่ในเรื่องของหลักธรรมะนะครับรักไปทางโลกทาง รักไปทางสภาวะทางธรรมนะครับก็เลยเอาใจไปใฝ่ในทางนั้นรักความสันโดษรักความวิเวกความเป็นส่วนตัวหรือไม่ค่อยได้พบปะผู้คนสักเท่าไหร่นะครับหรือไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของความรักหรืออาจจะไม่ได้ถึงเวลาในการที่จะพบรักเกิดขึ้นนั่นเองนะครับก็ยังต้องอยู่แบบโสดๆนะครับแต่ก็โสดแบบมีความสุขนะครับ ส่วนบางคนก็จะก่อนหน้านี้เจอกับรักที่ต้องมีการทุ่มเทและก็ไม่ประสบความสำเร็จอะไรก็ได้นะครับแล้วก็เจอสภาวะของการผิดหวังมาในความรักความสัมพันธ์นะครับจบภาวะ หรือใครที่เคย มีคู่รักมาก่อนก่อนหน้านี้แล้วก็มีสภาวะของการอะไรที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์แล้วก็ต้องมีการจบ ความสัมพันธ์ลงนะครับแล้วก็มาเป็นโสด ในเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรเกิดขึ้นนะครับก็อยู่ในช่วงของการดูแลรักษาพักกายใจนะครับให้สู่ความสมดุลต่อไปในทิศทางที่ดีสร้างรั้วสร้างก่อคุ้มกันตัวเองนะครับให้มีความ มั่นคงทางกายใจนะครับไม่อยากให้ความรักเข้ามากระทบกระทั่งให้บาดเจ็บอีกครั้งก็อยู่ในช่วงของการเยียวยากายใจอยู่นะครับ ส่วนคนที่ไม่มีปัญหาคนโสดนะครับก็มีโอกาสที่จะพบรักเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่จะมีเข้ามาและก็โอกาสของความรักความสัมพันธ์ที่พบเกิดขึ้นนี้ก็มีโอกาสพัฒนาไปสู่เส้นทางของ การ จดทะเบียนสมรสในอนาคตที่จะใช้ชีวิตคู่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าไพ่ใบแรกขึ้นมาก็ The Hierophant นะครับบ่งบอกถึงสภาวะของคู่รักคู่คอมมิตเมนต์ที่ดีที่จะเข้ามาสร้างความสัมพันธ์เข้ามาอาจจะพบกันทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับหรือจากเส้นสายการงานหรือบางทีก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแนะนำให้ได้พบได้เจอกันนะครับแล้วก็มีโอกาสพัฒนาในความรักความสัมพันธ์นั้นไปสู่การใช้ชีวิตคู่จดทะเบียนสมรสอะไรเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันที่จะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของคนโสดที่จะเกิดขึ้นนะครับหรือบางคนก็จะมีสภาวะของความพึงพอใจใครอยู่สักคนก็ตามนะครับแต่ก็ยังไม่ ได้เปิดเผยในความรู้สึกนะครับก็ดูแลตัวเองแล้วก็สังเกตการไปเรื่อยๆนะครับก็ยังไม่เกิดสภาวะของความสัมพันธ์อะไรเกิดขึ้นก็ยังอยู่แบบโสดๆนั่นเองนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับอาจจะมีสภาวะอะไรเข้ามาเรียกว่ามากระทบกระทั่งในความรักความสัมพันธ์ได้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ไม่ได้คาดคิดนะครับบางทีก็เป็นสภาวะของความรุนแรงได้ด้วยเช่นกันที่อาจจะมีเข้ามานะครับซึ่งคาดไม่ถึงว่าจะเป็นสภาวะนั้นจะเข้ามานะครับแต่สภาวะนั้นก็จะได้รับการดูแลนะครับให้สมดุลในทิศทางที่ดีนะครับใช้เหตุใช้ผล นะครับในการที่จะดูแลบางทีก็นำหลักธรรมะมา ใช้ ข่มใจนะครับหรือบางสถานการณ์ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาช่วยไกล่เกลี่ยในบางสถานการณ์ได้ด้วยนะครับเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการตัดจบปัญหาต่างๆนะครับแล้วก็ให้มีความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ต่อไปได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับคู่ที่มีอะไรเข้ามาให้เป็นปัญหาในช่วงสิบห้าวันดังกล่าวนี้นะครับบางท่านก็จะมีสถานการณ์ของความที่ว่า พอสมควรนะครับในความรุนแรงในความรักความสัมพันธ์แต่อย่างไรก็ตามนะครับสภาวะนั้นแม้จะมากก็ตามก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ให้การส่งเสริมให้การช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับช่วยเคลียร์ปัญหาต่างๆได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะให้ท่านดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นสมดุลมั่นคงเดินหน้าต่อไปด้วยความสดใสนะครับ ส่วนท่านที่ไม่มีปัญหานะครับในความรักความสัมพันธ์ก็ได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับบางท่านก็มีความ หวานความ มองถึงคุณค่าซึ่งกันเลยอย่างมั่นคงที่รักษาสมดุลอย่างต่อเนื่องนะครับบางท่านไม่มีความหวานอะไรก็อาจจะมีพลังแห่งความรักที่เป็นแบบผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่รู้ความในการที่จะเติมเต็มพลังความอบอุ่นมั่นคงให้กันและกันอย่างมีคุณค่านะครับก็ทำให้ถูกสร้างรั้วสร้างก่อคุ้มกันด้วยความมั่นคงอย่างเหนียวแน่นในความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าต่อโตต่อไปอย่างคู่ควรอย่างเหมาะสมนั่นเองนะครับก็เป็นสภาวะความสัมพันธ์ที่มีความสุขความสมดุลมั่นคงอย่างต่อเนื่องแม้จะไม่มีความโรแมนติกในความสัมพันธ์ก็ตามนะครับนี่ก็คือในภาพรวมๆในช่วงสิบห้าวันของผู้ที่เกิดในปีเถาะที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับในเรื่องการงานการเงินแล้วก็ความรักความสัมพันธ์นะครับโดยกว้างๆคร่าวๆก็ขอให้ชาวปีเถาะทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ